บอสตั้มนะฮะ ผู้บริหารวงหมอลำรุ่งสยามวาทะศิลป์หมู่เจ้าขา บางคนก็สิรู้จักอยู่วงนี้ บางคนก็สิบ่รู้จักเนาะ การเข้าถึงก็บ่ค่อยหลายเนาะ ก็เลยบ่ค่อยมีคนรู้จัก แต่พี่น้องฝั่งทางแถวนครพนม สกลนครนะคะ ร้อยเอ็ดเด้อนะคะ เพิ่นเคยจ้างไปนะฮะ ตอนนี้เพิ่นกะเซ็นสัญญาต่อปีต่อปีหมู่เจ้าขานะฮะ จ้างไปคือเก่า เพิ่นปลื้มแฮงหมู่เจ้านะฮะ หลายคนนะฮะ อย่าพลาดนะ บ่เคยได้ยินก็ถ้าฟังซะก่อนนะคะ บ่แม่นว่าได้ยินชื่อแล้วก็เลื่อนหนีเลยนะคะ อยู่ให้กำลังใจหนูก่อนค่ะ <laughs> หมู่เจ้าขาเนาะ เพิ่นก็ได้โพสต์หมู่เจ้าขา วงของเราอยู่เมาะๆ แมะๆ นะคะ สร้างสรรค์ผลงานไป บ่แข่งกับไผ แข่งกับตัวเอง วงใดสิใหญ่ก็ใหญ่ไป เพิ่นว่าเนาะ ก็สิมีเสิร์ฟเนื่องนะคะ แฟนคลับ FC ก็สิเข้ามาคอมเมนต์มาว่าล่ะ โอ้ย วงน้อยจังซั่นจังซี่ ก็วงน้อยก็ดีอีกแนวหนึ่งเด้หมู่เจ้าขา แม่นบ่ ดีหม่องใดนะฮะ ข้อดีหนึ่ง เฮาบ่ได้จ้างแพง จ้างหลาย จ้างสูง สำหรับเงินเฮาน้อย สำหรับเฮาอยากเป็นเจ้าภาพ อยากมีหมอลำไว้ใส่การใส่งานค่ะ แม่นบ่คะ ก็บ่น้อยเด้อ วงใหญ่เพิ่นเด้อ วงเพิ่นใหญ่อยู่เด้อ หนูเคยไปเบิ่งอยู่เด้อนะคะ รุ่งสยามวาทศิลป์นะหมู่เจ้าเอ้ยนะคะ เห็นบ่ วงเพิ่นใหญ่เด้อ เบิ่งแน่น่ะ แฟนคลับ FC ไปนั่งเต็มอึ้งตึงอยู่ เต็มสู่งานนั่นล่ะหมู่เจ้าขา คันว่าหมอลำเนาะ คนอีสานบ้านเฮาสนับสนุนนะฮะ วัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเฮาบ่ให้ขาดจางหายเด้อนะคะ ผู้ใดก็อยากได้หมอลำ พอดี พองาม พอเฮาบ่ได้ใช้เงินหลายจ้างหลาย อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้ม่วนได้ซื่น เอาไปใส่กองบุญกองบวชอีหยังก็ตามแต่ ตามที่ที่สะดวกสบาย ราคาบ่แพง ทักโทรเข้าไปหาเพิ่นโลด บอสตั้มเพิ่นเว้าดีเว้าม่วนคือหยังเนี่ย บ้านพักเพิ่นอยู่ขอนแก่นค่ะ หรือสิไปทางเฟซเพิ่นก็ได้ค่ะ นั่นล่ะ ชื่อเฟซเพิ่นก็ชื่อว่าบอสตั้มมาละหมู่เจ้าขา รุ่งสยามวาทศิลป์ว่าซั่น หรือติดต่อเพิ่นก็ได้เด้อนะคะ 081-205-1748 ค่ะ โดยประมาณนะคะ อย่าลืม ดี เต้ยว่าดี เต้ยคักเต้ยแน่ เต้ยสอดแจ้งหมู่เจ้าขา เต้ยคักเต้ยแน่ จนว่าเปียกว่าแสะเบิด เต้นคักเต้นแน่หลาย <laughs> อุตส่าห์ทาแป้งไปโพะหอมๆ หมู่เจ้าเอ้ย เปียกจืนแฉะปั๊ดเอาโลดนะคะ <laughs> บัดหาได้แบบพ้อผู้บ่าว บัดหาผู้บ่าวเอาดังไปถุย เพราะมันได้หอมๆ เนี่ย บัดสุดท้ายแล้วเต้ยคักเต้ยแน่ จนว่า โอ้ย จักสิว่าจังใดล่ะเนาะ ปลาแดก 3 ปีนี่อายพุ้นแล้ว <laughs> แต่ว่าบ่มีแมงวีดอกหมู่เจ้าขา จังใดก็อย่านั่นล่ะ คนเขาสิฮักเฮ็ดจังใดก็ฮัก ยืนซึ่งลึงอยู่เขาก็ฮักคือเก่าหั่นล่ะเนาะ <laughs> อย่าลืมเด้อ รุ่งสยามวาทศิลป์ค่ะ